สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าๆที่บาห์เรนนะคะ ตอนนี้ก็เที่ยงเนาะ เที่ยงของบาห์เรนนะคะ แม่เจี๊ยบก็จะมาทำการดูแลพืชผักสวนครัวในกระถาง วันนี้เรารดน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะดูแลมุมนี้ก่อนนะ เพราะว่ามันมุมโน้นอะยังไม่ได้ไปดูแล เพราะว่ามันหลายอย่างเนาะ แล้วก็ <coughs> นี่เก็บหม่อนด้วยนะคะ หม่อนเยอะมาก พ่อโย่งแกเก็บหม่อนเนาะ นี่ เอาเก็บเลย <coughs> เดี๋ยวพ่อโย่งแก <coughs> นี่นะคะ อันนี้พ่อโย่งแกเก็บนะคะ ก็คือมันเยอะมากเนาะ เห็นไหม ลูกดำๆเต็มเลยนะ ร่วงทิ้งนะคะ เสียดายอ่ะ ร่วงทิ้งไม่มีคนกินนะ ปีนี้ ปีที่แล้วยังมีเด็กมาเก็บนะคะ ปีนี้ก็มีเด็กๆมาเก็บ แต่ว่าไม่ค่อยเยอะนะคะ เพราะว่าเด็กๆเขาตัวเล็กเนาะ เขาก็เก็บด้านบนไม่ได้ ได้แต่ด้านล่างนะคะ ต่ำๆอย่างนี้นะคะ สูงๆเขาก็เอาไม่ได้เนาะ มันก็ร่วงทิ้ง เราก็ไม่กินอยู่แล้ว ไม่ค่อยกิน นี่ เอาไปทำน้ำปั่น เอาไปทำน้ำปั่น แล้วก็เอาไปทำแยม อย่างที่เพื่อนๆบอก แต่ว่าขี้เกียจมาเก็บนะคะ จริงๆอร่อยนะ น้ำปั่นอร่อยมาก มันลูกเล็กอะ่ะ เราขี้เกียจเก็บ ถ้าเป็นลูกยาวๆใหญ่ๆเก็บได้สบาย วันนี้จะทำน้ำปั่นให้พ่อโย่งกิน ดู เยอะมากนะ อยากเก็บจัง แต่ว่ามันลูกเล็กขี้เกียจนะคะ เดี๋ยวเราไปดูแลพืชผักสวนครัวของเราก่อนเนาะ ต้นนั้นนะคะ ต้นนั้นเราเก็บไปจนจะหมดแล้วเนาะ มันเป็นลูกแบบยาวๆอ่ะ เก็บง่าย นี่ เยอะมากนะคะ เก็บยังไงก็ไม่หมดอ่ะ คือมันดกอะเนาะ ดกเองตามธรรมชาติ ไม่เก็บหม่อนด้วยนะคะ แม่เจี๊ยบก็ตัดหอมเนาะ วันนี้อยากกินขนมครกนะคะ แล้วก็ทำหลายเมนูเลย แล้วเดี๋ยววันนี้นะคะ จริงๆว่าจะเก็บตำลึงด้วยแหละ แต่ว่าไม่มีเวลา กลัวเจ้าตัวเล็กตื่นนะคะ วันนั้นเรามาทำการตัดแต่งเนาะ ยังไม่แตกนะคะ นี่กระถินของเรา เดี๋ยววันนี้นะคะแม่เจี๊ยบจะทำการตัดแต่งกระถิน ไม่อยากให้เขาสูงนะคะ ไม่อยากให้สูงเนาะ เราจะตัดประมาณเท่านี้ดีกว่า ไม่งั้นเดี๋ยวสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ เท่านี้เด็ดยอดไปกินได้นะ ยอดอ่อนๆก็มี ปีนี้ไม่ต้องกลัวเลยกระถินเราหลายต้นมาก ยอดอ่อนๆเยอะนะคะ ก็ กิ่งนี้จะตัด ช่วงข้อไหนดีอะ เนี่ยรู้สึกว่าเขาจะแตกตามข้อแล้วนะ นี่เห็นไหม มีแตกตามข้อ เดี๋ยวเราจะตัด ข้อนี้ดีกว่าเนาะ ไม่อยากให้เขาเลื้อยตามต้นไม้นะคะ ตามต้นกระถินต้นไม้ต่างๆที่เราปลูกนะ เพราะว่าเราก็จะให้เขาเลื้อยตามเนี่ยค่ะ ค้างไม้เลื้อยนะคะ จะได้เป็นระเบียบเรียบร้อย อันนี้ก็จะเด็ดทิ้งนะคะ จะได้ไม่มาบังแสง มีตำลึงกินเยอะมาก เด็ดบ่อยๆนะคะ จะพยายามเด็ดบ่อยๆ นี่ค่ะ ตัวนี้ก็ ต้องมาดูแลบ่อยๆ ไม่ค่อยมีเวลาจริงๆอ่ะ มีเวลาก็น้อยมาก วันละ1ชั่วโมงนะคะ จริงๆ เราก็เป็นคนรักการปลูกนั่นแหละ แต่ว่าเราก็ต้องแบ่งเวลา ให้เยอะๆนะคะ อย่างน้อยๆก็มาดูวันละ1ชั่วโมง ก็ถือว่าโอเคเนาะ นี่นะคะ ผลจากการลดด้วยน้ำหมักเนาะ เราไม่ใช้สารเคมีใดๆนะคะ พืชผักสวนครัวเราก็เขียวงามเหมือนกันนะ อาจจะไม่ได้เขียวแบบ ต้นใหญ่ใบใหญ่สวยงามนะคะ แต่ว่าเขาไม่เหลืองก็โอเคอะเนาะ มี2ปีที่แล้วอะปลูกอะไรก็เหลืองนะคะ ปลูกอะไรก็ไม่งาม นี่จะเป็นสภาพแบบนี้นะคะ นี่เหลืองใบหดใบไม่สวยใบไม่งาม เราก็เริ่มมาทำการปรุงดินใหม่นะคะ มาดูแลด้วยการซื้อดินจากข้างนอกนะคะ เอามาผสมกับดินที่เรามีนะคะ แล้วก็ทำเป็น ดิน เขาเรียกอะไรอะ ดินหมักจากเศษอาหารเนาะ เป็นการทดลองทำไปเรื่อยๆนะคะ การปลูกผัก ก็ไม่มี อะไรที่ตายตัวเนาะ นี่เราย้ายลงวันนั้นนะคะ เริ่มดีขึ้น ส่วนตัวนี้นะคะก็คือ มะรุมเนี่ยแม่จะตัดแต่งตอนนั้นนะคะ ตัดแต่งต้นมะรุม ตัดแต่งกิ่งเขาแม่เจะก็เอามาปักชำนะคะ ให้ประมาณเดือนหนึ่งเห็นไหมกำลังแตกนะคะ เนี่ย ตาเขากำลังแตกนะคะกำลังแตกออกตามตาเนาะ ปักชำนะคะ ปักชำ ตอนนี้มะรุมของเราก็ เริ่มโตแล้วเนาะแม่เจี๊ยบก็จะมาเด็ดนะคะ เด็ดยาก เดี๋ยวจะเอากรรไกรตัดค่ะแม่เจี๊ยบก็จะมาตัดนะคะ เอาไปนึ่งใส่ปลาได้นะคะทำไมต้องตัดนะมะรุม เพราะว่านี่เขาแตกขึ้นมาอย่างนี้แล้ว เราก็จะได้ ผลผลิตเพิ่มอีกนะ นี่เขาแตกขึ้นมาจากตรงนี้ใช่ไหม พอมาถึงตรงนี้นะคะ ให้เขาสูงขึ้นมาประมาณเท่านี้เราตัดด้านบน เขาก็จะแตกตรงข้อนี้อีกนะคะ นี่ เขาก็จะมียอดใหม่แตกขึ้นมาอีก เราก็จะได้เก็บกินเรื่อยๆนะ ถ้าเกิดปล่อยไว้อย่างเงี้ยเขาจะสูงขึ้นเรื่อยๆ เขาจะไม่แตกตามข้อนะคะ แต่ก็จะช้านะคะ ใช้เวลานาน มันก็เหมือนเป็นการบังคับหรือว่าการเร่งเขานั่นเอง แต่การที่เราปล่อยให้เขาสูงขนาดนี้เราค่อยมาตัดเนี่ย ก็หมายถึงเราต้องการผลผลิตจากข้อนะคะ ข้อนี้ ข้อนี้ ข้อนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ เขาจะสูงขึ้นนะ แม่เจี๊ยบก็จะตัดลงนะคะ ก็มาดูแลผักสวนครัวของเราในแต่ละวันเนาะ อันนี้แม่เจี๊ยบมาดูแลเมื่อเช้ามาทำการดัดกิ่งนะคะ ให้กิ่งเขาสูงขึ้นไม่ให้เขายื่นออกมาด้านนอก เพราะว่ามันจะเป็นการบังแสงพวกต้นไม้เล็กๆนะคะ ผักเล็กๆที่อยู่ด้านล่างเนาะ ก็คือจะให้ใช้พื้นที่เดียวกันได้ แต่ว่าต้องจัดสรรปันส่วนนะคะ ต้นไม้ต้นไหนที่สูงๆเขาโตสูงก็จะอยู่ด้านใน ให้เขาอยู่ด้านใน แล้วก็ให้เขายื่นขึ้นไปให้สูงๆนะคะ อย่าให้เขาแบบยื่นออกมาข้างนอก อย่าให้เขาบานออกอ่ะ คือไม่ให้บานออกนะคะ แต่ให้ยื่น แต่ดัดให้เขาขึ้นไปด้านบนเนาะ นี่นะคะ เพราะว่าตอนที่เขายื่นออกมาเนี่ย เขาบังแดดนะคะ บังแสง ผักชายาของเราก็ใบหงิกแบบนี้นะคะ ใบก็จะเล็กๆเนี่ย ใบหงิกๆ ตัวนี้ก็คือได้รับแสงเต็มวันนะคะ ใบเขาจะบานออกแบบนี้ เนี่ยค่ะ ผักชายาจากการปักชำนะคะ คะน้าเม็กซิโก คะน้าเม็กซิกันของเรา หรือมะละกอกินใบ นี่ค่ะ ใบเขาจะยื่นบานออกสวย อันนี้คือ เดี๋ยวจะให้ดูนะ อันนี้ยอดอ่อนๆเลย นี่เห็นไหมคะ นี่ยอดอ่อนๆเลยนะคะ เด็ดไปกินได้ เด็ดไปทำเมนูอะไรอร่อยๆทานได้นะ นี่นะคะ แต่ตัวนี้นะคะ ก็คือเขาอยู่ในร่มเนาะ ตอนนั้นน่ะ ต้นมะเขือพวง ต้นมะเขือพวงของเราเนี่ย เขาบังแสงนะคะ ก็ไปเชียร์มาทำการยึดเขาขึ้นไปด้านบนเนาะ นี่ค่ะ เห็นไหม เดี๋ยวอีกหน่อยก็จะบาน ใบเขาก็จะสวยงามนะคะ ส่วนตัวนี้คือเขายื่นออกมาด้านนอกนะ มะเขือ อันนี้เป็นมะเขือเปราะนะคะ เนี่ยกำลังติดดอกนะคะ เขายื่นออกมาด้านนอก คือเราบังคับนะคะ บังคับให้เขาขึ้นไปตามไม้ที่เราเสียบเอาไว้นะคะ ปักเอาไว้เนี่ยค่ะ จะไม่ให้เขายื่นออกมากลางออกบานออกนะคะ เพราะว่ามันมีผลกระทบต่อผักที่อยู่ด้านล่างนะคะ เราพยายาม เพราะพื้นที่เรามันน้อย เราพยายามที่จะให้ปลูกได้หลายๆอย่างนะคะ จะเป็นชั้นนะ ชั้นนี้ด้านล่างนะคะ ตรงกลาง แล้วก็ด้านบนนะคะ ปลูกได้อีก แล้วก็นี่นะคะ ชั้นนี้ แล้วก็นี่ต้นไม้ใหญ่ แค่นี้นะคะ กำลังติดดอกนะคะ อันนี้ก็คือ มะเขือเปราะของเรา ส่วนตัวนี้คือมะเขือยาวสีม่วง อันนี้ซื้อต้นใหญ่เข้ามาปลูกเลย ก็ไม่ใหญ่ขนาดนี้นะ ประมาณเท่านี้ แต่ว่าตอนนี้ต้นเขาเริ่มโตแล้วนะคะแม่เจี๊ยบก็ตัดแต่งใบเรื่อยๆนะ ตัดแต่งใบเรื่อยๆ ยังไม่ติดลูกนะคะ ติดดอกมาแล้วนะ อันนี้ ที่เราตัดแต่งไปวันนั้นนะคะ นานแล้วนะ เป็นเดือน2เดือน ตอนนี้นะคะ ก็เริ่มแตกแขนง แตกใบอ่อน ยอดอ่อนออกมาให้เราได้เก็บกินอีกแล้วนะคะ ตำลึงได้กินไม่ขาดเลย2ปีแล้วนะ ปีนี้เป็นปีที่2นะคะ เห็นไหมคะ เขาจะเลื้อยขึ้นไปโน่นนะ เลื้อยขึ้นไปเรื่อยๆ แม่จะพยายามดึงลงมานะ ยอดอ่อนๆทั้งนั้นเลยนะ ถ้าไม่กินวัน2วันก็แก่นะคะ ตอนเช้าๆแม่เจ้าก็จะมาดูแลพืชผักสวนครัวของเรา เดี๋ยว อันนี้ก็คือ เนี่ยตะไคร้นะคะแม่เจ้าก็ชำเอาไว้เขาติดรากเนาะ เดี๋ยวจะเอาไปปักชำนะคะ นี่ก็คือมุมหน้าบ้านของเรา มุมผักสวนครัวหน้าบ้านของเรานะคะ เมื่อเช้าแม่เจี๊ยบมาตัดหอมนะคะ มาตัดตรงนี้เนาะ นี่ หอมเนี่ยตัดรอบที่2นะคะ เนี่ย รอบแรกตัดไปแล้ว นี่ก็รอบที่2ที่แตกขึ้นมาเนาะ เดี๋ยว เราก็จะปล่อยเอาไว้แบบนี้นะคะแม่เจี๊ยบจะปล่อยให้เขาเป็นปุ๋ยนะคะ เดี๋ยวเขาย่อยนะคะ เนื้อเขาย่อย เขายุ่ย เนื้อเขาจะสลายนะคะ ในดินกลายเป็นปุ๋ยให้กับเราไม่ต้องถอนทิ้งนะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเขาจะเป็นปุ๋ย ชั้นดีให้กับพืชผักสวนครัวของเราเลย เอาเก็บไว้แบบนี้นะคะ นี่แม่เจี๊ยบก็ไม่ถอนทิ้งนะ ก็คือปล่อยให้เนื้อเขายุ่ย เนื้อเขายุ่ยแล้วเดี๋ยวเขาก็ย่อยนะคะ เดี๋ยวก็สลายกลายเป็นปุ๋ยให้เราเหมือนเดิม นะมุมหน้าบ้านของเรานะคะ แม่เจี๊ยบก็ไม่มีอะไรเยอะแยะเนาะ มีอยู่แค่นี้เพราะว่า เนื้อที่ของเรามันน้อย ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรนะคะ เป็นผักคะน้า ไดโนเคลนะคะ ไดโนเสาร์คะน้าไดโนเสาร์ อันนี้ชอบที่สุดนะ เพราะโยงแกวมาปลูกไม่จะโยนทิ้งนะ ก็คือบรอกโคลีสีม่วงนั่นเอง เบบีบรอกโคลีนะคะ โยนทิ้งแล้วเขาโยงเอามาปลูก แกเสียดายนะ นี่ค่ะ เขาก็ไม่ตายนะ ดูดิ ยังอุตส่าห์โตขึ้นมาให้ สวยงามอ่ะ ให้ได้ชื่นชมความสวยงามนะคะ แล้วก็ด้านในนะคะ ก็จะเป็นสะระแหน่นะคะ สะระแหน่ของเราก็เก็บไปกินเรื่อยนะคะ เก็บไปกินบ่อยมาก ก็กำลังจะแตกออกมาใหม่นะคะ อันนี้เราตัดบ่อยนะคะ มุมสะระแหน่ของเราเนาะ กระถางนี้นะคะ กระถางนี้ก็เป็นมะเขือเปราะ คางกบเนาะ นี่ไม่จะเอาเศษอาหารมาบำรุงเรื่อยๆนะคะ ก็จะมีพวกนี้นะคะ เขา เกิดขึ้นมา เขางอกขึ้นมาตามเศษอาหารที่เราเอาทิ้งอะนะ เอามาบำรุงนะคะ เนี่ยค่ะ ฟักทองนะคะ เป็นฟักทองบัตเตอร์นัทเนาะ นี่ก็เริ่มแตกแขนงนะคะ นี่ แตกแขนง อันนี้ ต้อยติ่งอ่ะแม่จะปลูกเอาไว้เพื่อเรียกแมลงนะคะ เพื่อเรียกแมลงมาผสมเกสรให้กับมะเขือของเรา ต้นนี้ถึงติดลูกบ่อยนะคะ ติดลูกเยอะมากสองปีที่แล้วอ่ะ ยิ่งติดเยอะมากเลยนะคะ ปีนี้เริ่มจากนับจากวันนี้ไปนะคะ ก็ยังไม่เห็นวี่แววเนาะ แต่ก็น่าจะมี นี่คือเศษอาหารเราเอามาบำรุงนะคะ ดู ต้นอ่อนฟักทอง งอกขึ้นมาเต็มนะคะ นี่ค่ะ หน้าบ้านของเราก็จะร่มรื่นไปด้วย ต้นไม้พืชผักสวนครัวของเราเนาะ นานาชนิดนะคะ อันนี้ก็ปลูกเอาไว้เพื่อความสวยงาม ออกดอกสวยงามมากเลยนะคะ ต้อยติ่งแล้วยังเป็นตัวล่อแมลงนะคะ ให้แมลงมาผสมเกสรให้กับต้นมะเขือของเรา มีต้นนี้แหละค่ะที่ติดดี เพราะว่าเราปลูกดอกไม้ดอกต้อยติ่งอะนะคะ เอาไว้ เวลาเขาบานนะคะ จะมีแมลงมาผสมเกสร แล้วก็จะ เหลือเผื่อแผ่ไปถึงต้นมะเขือของเราด้วยนะคะ ก็คือช่วยเกื้อกูลกันนั่นเอง กวางตุ้งฮ่องเต้นะคะ แม่เจี๊ยบก็เด็ดใบล่างไปกินนะคะ นี่ค่ะ รอยเด็ดเห็นไหมคะ เด็ดไปกินเมื่อวันก่อนนะคะ ต้องกินให้ทันแมลงนะคะ เพราะว่าแมลงเยอะ แมลงแล้วก็หนอนนะคะ เขาก็กำลังจะ แตกใบใหม่ขึ้นมานะคะ ที่ภูมิใจที่สุดคือนี่ค่ะ ดอก อะไรนะเขาเรียก <coughs> คุณนายตื่นสายหรือเปล่านะคะ แม่จะไปขอมาจากร้านนะคะ ขอมาแบบยอดเล็กๆเท่านี้นะคะ เอามาปักชำตั้งแต่ช่วงหน้าหนาวไม่ยอมโตนะคะ จะมาโตมาแตกตอนช่วงหน้าร้อนนี่ค่ะ ปลูกเป็นไม้ประดับ เป็นดอกไม้เอาไว้ประดับบ้านนะคะ แม่เจี๊ยบชอบมากนะคะ ก็ภาวนาให้เขา แตกออกมาเยอะนะคะแม่จะเอาไปขยายพันธุ์แม่จะเป็นคนที่ชอบมากเลยนะ ดอกคุณนายตื่นสาย กุหลาบหิน กุหลาบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นคนที่ชอบปลูกดอกไม้ แต่ด้วยเราไม่มีพื้นที่ แต่คุณนายตื่นสายเราสามารถปลูกได้ตามกระถางไงคะ เพราะว่าเขาเป็นไม้ประดับที่ต้นเล็กๆ ไม่กินพื้นที่ แล้วก็รากเขาอ่ะ ก็ไม่ได้แย่งอาหาร ผักของเราสักเท่าไหร่เนาะ นี่นะคะ สวนหน้าบ้านของเรา ฝั่งนี้ก็มีนะ เดี๋ยวไว้วันหลังเดี๋ยวแม่เจี๊ยบจะพาไปดูนะคะ เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวแม่เจี๊ยบขอไปปลูกข่าก่อนนะคะ เอาข่ามายังไม่ได้ปลูกเลย นี่ นี่ค่ะ ข่าเราจะมาปลูกนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะ เดี๋ยวขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ